ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้นะครับ Powerpay Powerful Payment นะครับเพื่อนๆรับเติมเกมปลอดภัย 100% หายห่วงแน่นอนครับเนื่องจากเพจนี้ครับเปิดมา 5-6 ปีแล้วนะครับเครดิตดีแน่นอน 100% นะครับทางร้านก็เติมเองนะครับหายห่วงเลยแนะนำมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมนะครับเพราะร้านนี้ครับระบบจะไฮเทคกว่าร้านอื่นทุกร้านในไทยตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าดีมากไวมากนะครับเพราะว่าจะมีบอทนะครับที่คอยตอบเราตลอดเวลาเลยนะครับเราอยากเติมปุ๊บก็เติมได้ทันทีเลยนะฮะเติมแบบ ID Pass นะครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจนะครับมี 2 ช่องทางตามนี้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ Powerpay Powerful Payment
2ファントムシュート。
メテオザメ
パーフェクトコピー。
スーパーロングレンジスリーポイントシュート。
黒子のバスケのあの技を使って本格スマホ。
สวัสดีชาว slamdunk ชาวคุโรโกะชาวบาสเกตบอลทุกคนด้วยนะครับผู้อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE อีกเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยครับวันนี้ครับเพื่อนๆจะพาเพื่อนๆนะครับไปดู teaser นะครับเกมที่คุโรโกะไป collab ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมลงไปเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนๆสนใจเป็นกันอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆแบบผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคุโรโกะกันเหมือนผมนะครับโอเคผมก็เลยจะพาเพื่อนๆนะครับไปดู teaser ของเจ้าเกมนี้กันเลยเป็นตัวรูปแบบเต็มนะเผื่อบางคนยังไม่เคยดูนะฮะ แล้วก็ถ้ากดไลค์คลิปนี้นะครับถึง 500 ไลค์นะครับหรือว่าคนติดตามของผมเนี่ยถึง 8,000 นะครับผมจะทำคลิปสอนเนี่ยหรือเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆเท่าไหร่เนี่ยแบบผมรู้สึกว่ามันเยอะพอที่จะให้เพื่อนๆได้เล่นแล้วก็แบบคนอยากเล่นจริงผมจะสอนนะฮะเป็นส่วนมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู teaser สวยๆกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ
ストリートバスケシティダンク2、僕もらいます。行きましょう、鏡くん。
分かってるっつうの。
勝つっすよ、緑マッチ。
当然なのだよ。
黒子のバスケの選手たちと本格スマホストリートバスケシティダンク2、僕もらいます。シティダンク2 1周年、チームで戦え、ユニット集結、スキルをカスタマイズ、電光石火、そして黒子のバスケと奇跡のコラボ始動。
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถูกใจกันไหมครับซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้นะครับก็จะทำรูปแบบออกมาเป็นสไตล์การเล่นเหมือน slamdunk เลยนะก็เป็น street บาสนะครับแบ่งกันเป็น 3 vs 3 นะครับเพื่อนๆโอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มทุกกระบวนท่าเหมือนในการ์ตูนเดะเดะเตะเตะเลยนะครับโอ้โห สุดยอดจริงนะครับเกมนี้ผมก็ลองเล่นไปแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าถูกใจอยู่พอสมควรนะเพราะว่าตัวละครนะครับก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับเพื่อนๆผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ
シティダンク2、僕もらいます。
今日の試合どうでした？
まさかゲームでもメテオジャムが打てるとはな。
緑マッチのあのシュートにはしびれたっすね。
貴様もコピーして使っていただろうが。
僕はたくさんシュートを。ストリートバスケシティダンク2、僕もらいます。行きましょう、鏡くん。
分かってるっつうの。
勝つっすよ緑マッチ。
当然なのだよ。
黒子のバスケの選手たちと本格スマホストリートバスケシティダンク2、僕もらいます。シティダンク2 1周年、チームで戦えユニ決められたのが嬉しかったです。
あれはマジでビビったぞ、黒子は。ゲームとはいえ負けるというのは悔しい。
次は負けないっすよ。
まだ話の途中なのだよ。
黒子のバスケの選手たちと本格スマホストリートバスケシティダンク2、僕もらいます。